ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life 2และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านช็อกโกสโตร์ร้านบริการขาย Robux rate 6และยังมีบริการไม่ว่าจะเป็นกดผลใน Blox Fruits กด game pass ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star Tower Defense อีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Sleep Shop ร้านบริการขาย Robux แบบ ID Pass rate 7.2 และยังรับกดผลใน Blox Fruits rate 7ถึง8.5 อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรใน All Star Tower Defense อีก สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Robux Shop ร้านบริการขาย Robux rate 8 เติมเริ่มต้น 100 บาทสำหรับ ID Pass และระบบกลุ่ม rate 5.5 ขั้นต่ำ 1 บาท สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านชิลสโตร์ร้านบริการเติม Robux rate 3-7 และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map Heroes Legacy นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะก็เป็นวันเสาร์นะครับผมที่ 28 นะครับทุกคนนะก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับสำหรับ map นี้นั่นเองนะครับทุกคนนะที่เขาอัปเดตมานี่เลยนะครับผมเวอร์ชัน0.8 นะครับที่อัพเข้ามาก็จะมี shoot เนี่ย shoot style นะครับแล้วก็ fighting style นะครับผมนะครับทุกคนก็การยิงใหม่นะครับเป็นสไตล์ใหม่แล้วก็การต่อยหรือแบบการต่อสู้แบบใหม่นะครับผมทุกคนแล้วก็มีอัตลักษณ์ใหม่นะครับเป็นอัตลักษณ์ของ Endeavor นะครับใช่ไหมน่าจะเป็นพ่อของโทโดโรกินั่นเองนะครับทุกคนนะก็เป็นที่เขายกย่องกันเป็นฮีโร่อันดับ2นะครับผมนะที่รองจากออไมนะครับจากหลังจากออไมเกษียณเนี่ยก็ได้การยกย่องเป็นอันดับ1นะครับสำหรับฮีโร่นะครับผมทุกคน นะครับก็เขาทำการอัพอัตลักษณ์นี้เข้ามานะครับผมนะแล้วก็มีอะไรเนี่ย Living เหรอไลท์อะไร quest ทุย Living Quest นะครับ coming on Saturday นะครับก็คือวันที่ 28 วันนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกันเนาะแล้วเลเวลนะครับตันที่ 600 นะครับผมทุกคนนะเลเวลนะครับจะตันที่ 600 นะครับผมแล้วเขาก็แก้ bug อะไรต่างๆนะครับผมเนี่ย bug fix อะไรต่างๆนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับในเกมนะครับผมแต่อัตลักษณ์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสุ่มยากนะครับผมทุกคนผมสุ่มแล้วก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมสุ่มตั้งนานก็ยังไม่ได้เลยนะครับทุกคนคือแบบว่าแม่งได้ยากมากๆนะครับผมนะตอนนี้นะครับคือเลเวลเก่ากูยังฟาร์มไม่ตันเลย350ตอนนี้แม่งมา600แล้วแม่งอันเก่ายังไม่ตันเลยอะไรวะแม่งคือมันเกินไปนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะผมได้ใช้ เขาเรียกว่าอัตลักษณ์เป็น permission นะครับก็เนื่องจากที่ว่าผมสุ่มนะครับอันเก่าแม่งแบบไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้นะครับตอนแรกผมใช้ half hot half cool หรือว่าครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับแต่ว่ามันกากอะครับน้องหยอกไม่กากครับคือพี่จะสุ่มหาอัตลักษณ์ใหม่นั่นแหละแต่แม่งไม่เจอสักทีนะครับผมพี่ก็เลยได้ไอ้นี่มานะครับผมใน permission นะครับก็ค่อนข้างที่จะกากเลยทีเดียวนะครับกูไม่น่าเปลี่ยนเลยนะ <laughs> คือแม่งสุ่มไม่ได้เลยนะครับคือดวงพี่ไม่มีเลยนะสำหรับแบบนี้เนาะ ดวงไม่ค่อยมีเลยนะครับผมแล้วเขานะทุกคนสังเกตนะครับเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแบบเหมือนโลโก้นะครับโลโก้ ของแบบพวกอัตลักษณ์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า map นี้ครับเขาจะเลี่ยงการโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะทุกคนเราก็ต้องมาดูกันนะครับเดี๋ยวการเขาบอกการตรงการต่อยอะไรแบบใหม่เหรอเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนครับว่ามันใหม่ยังไงนะครับลองดู มันใหม่ยังไงวะมันใหม่ยังไงครับแล้วก็การยิงปืน shooting ใช่ป่ะเขาที่เขาหมายถึงนี่หมายถึงแบบนี้หรือเปล่า shooting อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเลยวะ สำหรับโค้ดใหม่นะครับทุกคนมันไม่มีนะครับพี่ได้ไปดูมาแล้วโค้ดใหม่มันไม่มีเนาะสำหรับตอนที่พี่ยังอัดคลิปอยู่นะครับคือมันยังไม่มีมานะครับผมทุกคนสำหรับโค้ดใหม่เนาะอัปเดตก็มีเล็กๆน้อยๆครับผมมันไม่ได้อะไรมากก็แค่เอาอัตลักษณ์ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็การอัพเลเวลนะครับผมตันจาก350เป็น600นั่นเองนะครับทุกคนนะก็สำหรับใครนะที่ยังแบบเล่น map แนวนี้อยู่หรือแบบ map Academia อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถลองไปสุ่มอัตลักษณ์ได้นะครับผมทุกคนก็ผมว่าก็น่าจะดีนะครับอยู่ในระดับ Legendary เลยนะครับทุกคนนะแต่ว่ากูไม่มีดวงที่จะสุ่มได้ครับผม <laughs> นะครับผมก็เลยสุ่มไม่ได้ครับถ้าสุ่มได้ตอนไหนเดี๋ยวพี่ก็จะเอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะเป็นสั้นๆนะครับผมมาบอกอัปเดตนะครับเบื้องต้นนะครับผมที่มันอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยใครได้กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวสารอัปเดตอะไรอีกก็เดี๋ยวจะมาบอกนะทุกคนโอเคก็สวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม